วันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2025 พามาชมบรรยากาศงาน Taste of Tea ที่ Central World กันค่ะ เวลาบ่าย ต้นๆ วันที่ 15 เขาก็จัดกันมา 5 วันแล้วเนาะ Taste of Tea ฟังดูเหมือนมีทีหลายชนิดใช่ไหม แต่คือเน้น Matcha เน้นชาเขียวค่ะ แล้วดูสภาพคนแน่นมากวันเสาร์ ขออภัยที่อาจจะไม่ได้เบลอหน้านะ เพราะว่าเบลอไม่ไหวค่ะแบบ พื้นที่อัดแน่นคนแออัดมาก เราก็เห็นคนแน่นอย่างนี้ พอมีจังหวะร้านไหนว่างๆเนี่ย เราก็รีบรีบเข้าไปเสียบเลย ถึงแม้ว่าราคาจะแรงแต่เราก็ต้องรีบสั่งรีบซื้อของหลายอย่างก็หมดนะคะ ถึงแม้ว่าจะราคาแรงมากก็ต้องกลั้นใจ เพราะว่ารีบซื้อรีบกลับรีบออก คือ Matcha fever มากๆอะ มาร้านแรกเลยจริงๆ มาตามป้ายยา ในเพจเพจหนึ่ง ร้าน Purist Artisan ที่เขาเอา Matcha พรีเมียมของญี่ปุ่นเนี่ย มาทำเป็นไอติมค่ะ แต่ขอ skip ข้ามมาที่ตัว Matcha ที่เป็นเครื่องดื่มก่อน ร้านนี้ค่ะก็เห็นมีเมนูหลากหลายพันหลาย blend ให้เลือกก็เลย ขอพูดถึงร้านนี้ก่อน Bad Example Club Exclusive เราก็เลือกโหเห็นไหมเห็นมีโซนเอาไหมสายพันธุ์ The Master Blend เลือกเป็นคิวามิ เป็นตัว blend นะ เลือกเป็น clear Matcha ค่ะ ราคาก็แรงประมาณนึงอะ น่าจะร้อยกว่าบาทเกือบ200มั้ง อันนี้เห็นเขาบรรยายว่าเป็นแบบ floral creamy อะไรสักอย่าง แต่ว่าดูท่าแล้วน่าจะอร่อยก็เลยอะเลือกมาหนึ่ง เป็น clear Matcha ก็รสชาติหวานนุ่ม after taste ดีมากหวานชุ่มคอมากค่ะตัวนี้ สีสวยสดชื่น ไม่ขมไม่ฝาดเลย นะ สีสวยมาก ก็เขามีให้เลือกแล้วรอคิวไว้ค่ะ เราได้เป็นคิวที่ 99 แต่ก็ได้เร็วไม่ถึง 5 นาที และนี่ จำชื่อขนมไม่ได้แล้วโอบันยากิมั้งไส้ถั่วแดง กินแล้วเข้ากับ clear Matcha ไม่เบาเลยค่ะ และอีกเมนูหนึ่งเลือกเป็นอุซุชะค่ะ อุซุชะตัวเนี้ยก็เลือกตัวที่แบบ ไม่ได้มีเป็นกระปุกตุนไว้ที่ตู้นะ จะเป็นตัวโกคุ ถ้าจำไม่ผิดโกคุสายพันธุ์เดี่ยว คือที่เราเคยมีเป็นซองอ่ะ จะเป็นโกคุจูใช่ไหมเป็นสายพันธุ์ blend ของชาจีนทีซัพพลายจะออกขมออกแนวลาเต้ชง clear ก็เลยอยากรู้ว่าโกคุ คือมีลางสังหรณ์ว่ามันต้องเป็นพันธุ์โกคุผสมกับอะไรแล้วเติมคำว่าจูเข้าไป ปรากฏว่าทำอูซูชาออกมา ก็ค่อนข้างขมอ่ะ ตอนแรกเห็นเขาบรรยายว่าแบบ เหมือนมี floral white floral และมีความสาหร่ายย่างหรือถั่วย่างอะไรสักอย่าง แต่เอาเป็นว่า คือสีก็ไม่เขียวมากฟองเยอะสวยแต่ มันออกขมอ่ะ ออกขมฝาดนิดนึง creamy ขมฝาดแล้วก็ nutty นะ ส่วนอันนี้เป็นตัวไอติมค่ะ แกราคาแรงอย่าว่ากันนะ แต่แบบว่าเห็นคนแน่นแล้วก็เห็นร้านโมริทีเฮาส์เพจโมริทีเฮาส์อ่ะเขาให้ Matcha blend special blend ร้านเนี้ยมาทำไอติม เห็นโปรโมททางเพจเพียวริสอาร์ติซานอะไรเนี่ย แล้วคนยืนรอหน้าร้านเยอะมาก แล้วของหมดเกลี้ยงค่ะ เหลือขายอยู่3ตัว มีรายการประจำวันอยู่ ตัวหนึ่งที่เขาไม่ได้มีบอกตรงไอ้แถบเมื่อกี้นะ คือตัว คาซูเมะอาซาฮิอะไรสักอย่าง เขาจะให้เราลองชิมก่อน3ตัว ปรากฏเรารู้สึกว่าไอ อาซาฮิอะไรเนี่ยตัวเนี้ย รสชาติมัน unique ดีอ่ะ มันมีความแบบเหมือนเป็นข้าวคั่ว มีความไม่ไหม้ แล้วก็แต่ก็มีความเหมือน white floral ดอกไม้ขาวอะไรบางอย่าง แต่ตัวที่อร่อยจริงๆอ่ะ คือตัวซูจิกิ blend อะไรไม่รู้ที่ blend 5สายพันธุ์นะ คือแบบกลมนวลละมุนผู้ดี แต่เรารู้สึกว่ามันนุ่มไป มันเป็นแบบ เหมือนรสชาติผู้ดีแบบ ผง Matcha ที่เรามีอยู่แล้ว ก็เลยแบบเอาตัวที่รู้สึกว่ารสมัน unique เหมือนเป็นข้าว แล้วก็มีกลิ่นย่าง ข้าวย่าง ข้าวคั่ว อาซาฮิ อาซาฮิ ที่ไม่ใช่อาซาฮิของซูจิกิแน่ๆ คาซูมิบานะ มีความแบบเหมือนดอกไม้ขาวผสมข้าวที่เอามาย่างแล้วมีกลิ่นคั่วๆ มีความ จะว่าถั่วก็ไม่เชิงอะแต่มันมีความแบบ buttery อะไรสักอย่าง มันแปลกอะเอาเป็นว่าแต่ราคาแรงมาก คือแอบเห็นคนที่ยืนข้างๆ เขาก็ลองชิมแล้วพอเขารู้ราคาเขาก็เหมือนแอบตกใจนิดนึง แต่ด้วยความคนเยอะแล้วก็แบบ มีเวลาตัดสินใจไม่มากก็เลยอ่ะตัดสินใจเลือกอันนี้มานะ เขาก็จะมีมุมให้เรา มานั่งจิบนั่งกินอาหารผลิตภัณฑ์จาก Matcha ที่เราไปต่อแถวซื้อมา เป็นมุมที่ ใช้ถ่ายรูปก็ได้เห็นมีสาวๆมาถ่ายรูปกัน ใครมากับแฟนมากับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นฉากถ่ายรูปสวยๆอ่ะ ส่วนเราก็เน้นมาชิมผลิตภัณฑ์จาก Matcha โอ้แต่ว่ารสชาติพรีเมียมจริง แต่ราคาก็แรงมากอะไม่เป็นไรนานๆทีเนาะมีโอกาสมาวันนี้วันเดียว ก็ไม่มีเวลาตัดสินใจเยอะ หมดไปแบบว่า หมดไปแบบหลักพันอะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นมุมที่ เวิร์กช็อปเกี่ยวกับ ปั้นชาววัง เราไม่ได้เข้าไปร่วมเขาหรอกแต่เห็นแล้วดูน่าสนใจนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ เหลือให้ร่วมกิจกรรมหรือให้มาเดินชมเดินเลือกซื้ออีก2วันคือวันอาทิตย์กับวันจันทร์ วันที่ 16 กับ 17 มีนา 2025 น่าจะ 10 โมง ถึง 2 ทุ่มหรือเปล่า อันนี้ก็คือ ร้านที่เราเกือบจะซื้อ แต่ก็ลังเลอยู่เพราะว่าคนต่อแถวยาวมากคิวยาวมากวาสุกะอะไรไม่รู้อะเมนูให้เลือกก็เป็นแบบโทนออร์แกนิก ยาเมะฟุกุโอกะอะไรดูแบบดูแปลกตานิดนึง แต่ว่าคนเยอะไงก็เลยมาร้านแบด แบดอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ยร้านที่เราสั่งซื้อเค Matcha กับอุซุชะเมื่อกี้ก็มีขายแบบกระปุกเหมือนกันนะแต่หน้าตาก็คุ้นๆอ่ะเหมือนเห็นใน Shopee จนชินแล้วแล้วเคียวโรอึนก็ไม่ธรรมดานะแกเคียวโรอึนอ่ะคุ้นๆไหมที่มันเป็นแบรนด์ไอติมญี่ปุ่นที่มันจะมีไอติมกับโรเค้กของญี่ปุ่นอร่อยมากแต่เพิ่งรู้ว่าเขามาเล่นเรื่องเครื่องดื่ม Matcha อยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่า เรารู้สึกว่าแบรนด์มัน mass ไปค่ะมันแบบมันดูไม่ได้เฉพาะทางแล้วก็ หมดตังไปเยอะแล้วนี่ก็มิโดริฮายาเตะถึงขั้นต้องพักเบรกกันเลยทีเดียวคนแน่นขนาดหนักขออภัยด้วยถ้าถ่ายไปโดนหน้าใครแล้วแบบไม่ได้เบลอเพราะว่า แบบพื้นที่มันเบียดแน่นแบบเบลอไม่ไหวถ้าเบลอคือต้องเบลอเบลอทั้งจอ ดูดิ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ได้อะพักจากเครื่องดื่มพักจากไอติมก็มาที่ขนมค่ะเห็นร้านนี้ว่างๆไงเลยเข้าไปเสียบแต่หน้าตาขนมดูน่ากินแล้วก็ถามว่าอันไหนขายดีเขาบอกว่าอันแรกที่มันเป็นสีน้ำตาล ครัวซองอะไรไม่รู้แต่เขาบอกว่าอันนั้นเป็นเมนูประจำของทางร้านแถวแจ้งวัฒนะ ส่วนไอ้เขียวๆที่เป็นชาเขียวที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นเมนูเฉพาะงานนี้ Taste of Tea ก็เลยอ่ะอันไหน Matcha สุดคะเขาบอกอันนี้เป็นมูสเค้กที่มี4 layer ค่ะมี layer ครีมอันนี้ถ่ายที่บ้านนะแล้วก็เนื้อเค้กที่เป็น Matcha แล้วก็เก๋ตรงแบบว่าเนี่ยเห็นไหมมีข้าวพองกับช็อกโกแลต เก๋ตรงที่เป็นข้าวพองกับช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมากค่ะแต่ปรากฏกินหมดไป1ก้อนให้แม่ช่วยกินเวียนหัวเลยค่ะ อันนี้ก็อีกตัวเด็ดหนึ่งคือราคาพอจะน่ารักนะโอบันยากิ ไส้ถั่วแดงอร่อยสุดแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองไส้ถั่วไส้ Matcha กับไส้มันม่วงคือซื้อมาแหละแต่กินไม่ไหวอิ่มมากแล้ววันนี้แล้วก็พวกวาราบิโมจิ ก็น่าจะเข้ากับชาเขียวพวกเคลียร์ Matcha นะเคยสั่งจากแกร็บมาเข้ากันเนี่ยไส้ถั่วแดงที่เราได้ลองชิมนะมีไส้ถั่วแดง อร่อยมากแก เอามาแบ่งให้แม่กินแม่ได้กินไส้มันม่วงแม่บอกหวานแล้วก็ไส้คัสตาร์ดแม่บอกอร่อยมากไม่หวานมากได้